สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้ day ที่ 8 นะคะ ของเส้นทางรวยนะ <laughs> เส้นทางรวยเวอร์ชั่นที่ 2 นะคะ วันที่ 8 แล้วนะคะ วันแรกๆนะคะ นิตาได้นำเกี่ยวกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มาให้ฟังกันแล้วนะ จากการที่เราต้องหาสินค้าเพื่อจะมาขายบนโลกออนไลน์เนี่ยเนาะ รักในสินค้านะคะ ชอบในสินค้าเนาะ แล้วก็ศรัทธาเจ้าของแบรนด์นะคะ รักและศรัทธาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลนี้ โทรศัพท์มือถือของคุณ หรือว่าสินค้าของคุณนะคะ ออกมาให้ด้วยหัวใจ การใช้เองกินเอง วันนี้นะคะ day ที่ 8 แล้ว ระหว่างที่คุณเดินทางมานะคะ ระหว่างที่คุณเดินทางมาเพื่อจะประสบความสำเร็จในชีวิต หรือคุณตั้งเป้าหมายไว้ว่า เดือนนี้ฉันจะมียอดเท่านี้ ปีนี้ฉันจะทำยอดได้เท่านั้น และปีต่อไปต่อไปฉันจะมีรถมีบ้านมีเงินสะสมอยู่ในบัญชีเท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้เป็นเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ในแต่ละเดือนแต่ละปี 3 เดือน 6 เดือน 1 ปีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในระหว่างทางที่คุณเดินนะ คุณต้องไปอย่างมีความสุขค่ะ อย่างแน่นอนที่สุด ถ้าคุณยังตีบวกไม่ได้ทุกๆเรื่อง ยังสามารถคิดลบได้ ยังฟังเรื่องลบๆได้ นั่นมันจะทำให้เป้าหมายหรือความสำเร็จของคุณมันล่นออกไปอีกค่ะ ห่างออกจากตัวคุณไปอีกค่ะ มันจะไม่วิ่งชนกันนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณตีบวกได้ เอาเวลาไปเรียนรู้และพัฒนาตัวเองค่ะ ไม่ฟังเสียงเล็กๆค่ะ ในช่วงเวลาที่คุณเดินทางทำงานที่รวยได้นะคะ ทำงานที่รวยได้ค่ะ จะเป็นงานอะไรก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ ยืมคำของอาจารย์ท่านหนึ่งมานะคะว่าทุกอาชีพบนโลกนี้นะรวยได้ ทุกอาชีพบนโลกนี้รวยได้ นอกจากคุณจะเอาหรือไม่เอากับมันเท่านั้นเองนะคะนะ เอาในที่นี้คือใส่ใจในระหว่างที่คุณเดินทางไปต้องมีความสุขค่ะ มันจะมีเสียงเล็กๆ หรือมันจะมีอุปสรรค หรือมันจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนมาทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย ทำอย่างนี้ฉันไม่โอนะ คุณปี๊ดปาดและจับสติไม่ได้หลุดไปนะคะ โมโหโกธาหงุดหงิดหัวเสียนั่น มันทำให้ผลลัพธ์ของคุณห่างออกไปค่ะ หรือบางครั้งมันอาจจะไม่เกิดผลลัพธ์ใหม่และใหญ่กว่าเดิมเลย มันอาจจะถอยลงตกลงที่ต่ำ ลบก็ดึงดูดเรื่องลบค่ะ ถ้าคุณบวกได้ คุณก็จะดึงดูดเรื่องบวกๆเข้ามา เช่นเดียวกัน เป้าหมายของคุณถ้าคุณคลั่งไคล้ตั้งเป้าหมายไว้ แล้ววิ่งชนกับมัน เป้าหมายของคุณมันก็จะวิ่งหาคุณเช่นกันค่ะ วันนี้ตั้งใจทำในระหว่างเดินทางให้มีความสุขเท่านั้นก็พอ แล้วนิตาจะมาแบ่งปันในเดย์ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย